สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ คลิปนี้เราก็จะไปคุยกันถึงกิจกรรม Winter Wonderland ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ และต้องทำยังไงถึงจะได้ skin ฟรี Ice Queen Brigitte รวมถึงประเด็นทิ้งท้ายเกี่ยวกับ patch สมดุลที่กำลังจะมาแล้วก็ความเห็นของ Developer ด้วยนะครับ แต่ก่อนเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน ผมขอแนะนำร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เพียงแอดไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com ซื้อ Overwatch Coin ราคาถูกง่ายๆ ไม่ต้องให้ ไอ ดี หรือ Password เพียงเข้าร้านค้าในเว็บไซต์ Overwatch กดซื้อ Overwatch Coin และเลือกแพ็คที่คุณต้องการ เลือกข้อมูลการชำระเงินผ่าน Razer Gold และก๊อปลิงก์ที่ได้ไปวางให้แอดมินในไลน์ได้เลย เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการใหม่ล่าสุดสำหรับผู้ซื้อแพ็คเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้วสูงสุดนาน สิบ เดือน ต้อง Richman Shop ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ เริ่มแรกเนี่ยคือเรากดเข้ามาใน Challenge ก่อนเนาะ ไปที่แท็บ Event นะครับ จะมีภารกิจให้ทำอยู่ทั้งหมด เก้า อัน อันที่ได้ skin แล้วก็ที่ห้อยปืนเนี่ย มันจะให้เราทำภารกิจให้เสร็จอย่างน้อย หก อันนะครับ แต่ละภารกิจก็คือโหมดพิเศษในการเล่นแบบ Arcade ที่เข้ามากับ Winter Wonderland นั่นเอง กดเข้า Arcade มาแล้วก็ Winter Brawl เนาะ มันจะมีอยู่ สี่ โหมดหลักด้วยกันครับ มาพูดถึง สี่ โหมดนี้กันหน่อยละกัน โหมดแรกก็คือ Freeze Thaw Elimination เป็นการเล่นโหมด สี่ วี สี่ Elimination คือตายแล้วจะเกิดใหม่ไม่ได้ แต่โหมดนี้พิเศษตรงที่ถ้าตายเนี่ย คนที่ตายจะแข็งครับ เพื่อนในทีมสามารถเดินไปใกล้ๆคนที่แข็ง แล้วกด F เพื่อละลายน้ำแข็งให้เพื่อนได้ ง่ายๆก็คือเหมือนชุบเพื่อนขึ้นมานั่นแหละครับ ภารกิจของโหมดนี้มีอยู่ สอง อย่าง หนึ่ง คือชนะโหมดนี้รอบนึง อันนี้ทำไม่ยาก สอง คือต้องชุบเพื่อนทั้งหมด สิบห้า คน อันนี้ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ว่างจริงๆ หรือว่าสามารถคุยกับฝั่งตรงข้ามเพื่อขอทำ quest ได้ เพราะว่ามันต้องเล่นโคตรหลายตาเลยนะครับ โอกาสชุบในการเล่นทั่วไปอ่ะมันน้อยมากเนาะ โหมดต่อไปคือ Snowball Deathmatch นะครับ เป็นโหมด Deathmatch แปด คน เล่นได้เฉพาะเหมยเท่านั้น รูปแบบการยิงคลิกซ้ายจะเป็นกระสุนน้ำแข็ง projectile แล้วก็ย้อยเยอะด้วย คลิกขวาเนี่ยจะเป็นการดูดน้ำแข็งที่พื้นเพื่อเติมกระสุน กด V เพื่อรับกระสุนเวลาศัตรูยิงมาใส่เราได้นะครับ หรือจะกด Shift กับ E เพื่อเอาตัวรอด หรือขวางศัตรูไม่ให้ดูดกระสุนก็ได้ ส่วนตัว ulti เนี่ยจะเป็นการรีกระสุนให้รัวๆ ไม่ต้องไปดูดจากกองหิมะเองเนาะ โหมดนี้ก็มีอีก สอง ภารกิจครับ หนึ่ง คือชนะโหมดนี้รอบนึง อันนี้ก็ทำไม่ยาก สำหรับโหมดประเภท Deathmatch เนี่ย ถ้าจบเป็น สี่ อันดับแรกก็จะนับว่าชนะแล้วนะ สอง คือรับหิมะ หก ลูกเวลาคนอื่นยิงมาให้ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เล่นสักรอบ สอง รอบน่าจะครบแล้ว แล้วก็มีภารกิจพิเศษอีกภารกิจหนึ่งนะครับ ซึ่งทำได้ใน สอง โหมดหลักคือโหมดนี้ แล้วก็โหมด Snowball Offensive มันจะบอกให้เราใช้ skill Shift หรือ skill E ในการบล็อกกระสุนจากศัตรูทั้งหมด แปด ครั้ง ภารกิจนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะต้องเล่นบ่อยหน่อยเนาะ ก็อาจจะข้ามไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะครับ โหมดต่อไปคือ Yeti Hunter ครับ กดมาเนี่ยจะมีให้เลือกก่อนเลยว่าอยากจะเป็นเยติหรืออยากจะเป็น Hunter ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับว่าเราไปเจอห้องที่เขากดเลือกอะไรมาด้วยนะ คือบางทีมันก็ต้องสุ่มอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบกดเยติเราจะได้เป็นเยติ อันนี้ไม่ใช่ เป็นโหมดที่จะมีเหมยห้าคนนะครับ เล่นเป็นนักล่า แล้วก็มีเยติหนึ่งคนที่จะเป็นผู้ถูกล่า ภารกิจของเหมยคือต้องช่วยกันทำ damage ใส่เยติเพื่อให้มันตาย ก่อนที่ฝั่งเหมยเนี่ยจะตายครบ ห้า ครั้งนะครับ ส่วนเป้าหมายของเยติก็คือต้องพยายามฆ่าเหมยให้ครบ ห้า ครั้ง ในขณะที่ตัวเองเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดด้วยเนาะ ใน map ก็จะมีเนื้อให้เก็บนะครับ ถ้าเยติเก็บเนื้อครบ สี่ อัน ก็จะเข้าโหมด Primal Rage ตบเหมยแป๊บเดียวเนี่ยตายเลยนะครับ ส่วนเหมยเนี่ยก็จะมี ulti เป็นการวางกับดัก คลิกซ้ายในโหมดนี้เนี่ยจะยังเป็นคลิกซ้ายแบบภาคหนึ่งก็คือโดนสักพักแล้วเยติก็จะแข็งได้เนาะโดยทั่วไปเนี่ยวิธีเล่นก็คือเยติพยายามจะเก็บเนื้อโดยโดน damage ให้น้อยที่สุด เหมยก็พยายามจะหามุมทำ damage แล้วก็ขัดขวางไม่ให้เยติเนี่ยเก็บเนื้อได้ง่ายๆ ถ้าเยติเก็บครบหรือว่าอยู่ชิ้นที่สามเนี่ยสิ่งที่เหมยควรทำก็คือหนีแล้วก็ซ่อนครับรอ Primal หมดเวลาอย่าให้เยติหาเจอ พอเข้า phase เก็บเนื้อเราค่อยกลับไปทำ damage ต่อภารกิจโหมดนี้ก็จะมีอยู่ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง คือชนะในฐานะนักล่าก็คือเหมย สอง ก็คือชนะในฐานะเยติ ผมว่าชนะในฐานะเหมยเนี่ยมันค่อนข้างง่าย เพราะว่าส่วนหนึ่งคือเรามีทีมด้วยเนาะ อันนี้ก็ขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมระดับหนึ่งนะครับว่าแบบตายบ่อยหรือเปล่า ถ้าตายเยอะมันก็แพ้ ส่วนเยติเนี่ยก็คือเน้น skill ส่วนตัวเลย คือต้องจุกเยอะ ต้องจุกเก่ง แล้วก็ต้องตบให้เป็น ต้องโดดหาเหมยให้เป็นอะไรแบบนี้นะครับ ฟังเสียงดีๆ แล้วก็โหมดสุดท้ายคือเหมย Snowball Offensive นะครับ อันนี้เป็นโหมดยิงหิมะดั้งเดิมเลย ยังไม่มี skill รับกระสุนแบบ Deathmatch มันจะเป็นรูปแบบ ห้า วี ห้า Elimination ครับ การเล่นก็คล้ายๆกับ Deathmatch เลย แต่แค่ว่ามันเป็นรูปแบบทีมเนาะ ภารกิจ สอง อันนะครับ คือ หนึ่ง ชนะโหมดนี้รอบหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ยาก สอง คือบล็อกกระสุน แปด ครั้งด้วย skill Shift หรือ E อันนี้แหละอาจจะต้องเล่นเยอะหน่อยที่เราคุยกันไปแล้ว ถ้าขี้เกียจเนี่ยผมแนะนำว่าข้ามไปทำ quest อื่นก่อนก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็คือเหลืออยู่ สอง quest ที่ไม่ได้ทำ คือชุบเพื่อน สิบห้า ครั้งในโหมด Freeze Thaw เพราะอย่างที่บอกคือมันชุบกันยากมากเวลาเล่นปกติอะกับบล็อกกระสุน แปด ครั้งนี่แหละครับที่ผมไม่ได้ทำ พอเราทำเสร็จ หก อันแล้วเนี่ยเราก็จะได้ skin Ice Queen Brigitte กับที่ห้อยปืนมาละ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับทีมของ Winter Wonderland เนี่ยก็คือ Twitch Drop นะครับ จะแจก skin Slay D.Va กับ Victory Pose ซึ่งบอกเลยว่า skin นี้นับเป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยของ D.Va นะผมว่า Twitch Drop นี้ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาถึง สี่ มกรานะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ย้ายไป stream ใน Twitch ด้วย ยังไงก็ฝากติดตาม Twitch ได้ที่ twitch dot tv slash personate เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการอัพ patch แล้วก็การปรับสมดุลฮีโร่ในซีซั่นสองครับ คือตอนนี้เขาบอกว่าตัวที่ทีมงานกำลังดูอยู่ว่าจะปรับเพิ่มเติมก็คือ Sojourn Doomfist Ramattra Roadhog แล้วก็ Tracer ครับ แล้วมันจะมาเมื่อไหร่ เขาบอกว่าจะมา later this week คือน่าจะภายในสัปดาห์นี้ ถ้าเราเห็นก็คือตอนนี้เพิ่งวันพุธใช่ไหม มันอาจจะเป็นพรุ่งนี้วันพฤหัสหรือไม่ก็วันศุกร์ก็ได้ หรือวันเสาร์ก็ได้ เออ วันเสาร์ก็ยังนับว่าในอาทิตย์นี้อยู่ถูกไหม รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จริงๆมี Twitter จากจอห์นสเปกเตอร์ที่ทวิตบอกด้วยว่าปกติแล้วอะ Developer อะจะมีสิ่งที่เรียกว่า Hot Fixing Tool เว้ย คือเป็นเหมือนตัวแก้ patch แบบรวดเร็วฉับไว แก้บั๊กปรับ balance ระหว่างซีซั่นเพื่อให้มันออกมาเร็วเนาะแต่ว่าทีเนี้ยตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าไอ้ Hot Fixing ทู ตัวเนี้ยมัน error คือมันมีปัญหาบางอย่างภายในทำให้เขาไม่สามารถใช้งานได้ patch ในซีซั่นหนึ่งก็เลยออกมาช้าเห็นปะถ้าจำกันได้ไอ้ patch mid season หนึ่งอ่ะออกมาตอนซีซั่นหนึ่งจะจบแล้วนะครับคือช้ามากเขาบอกว่าเพราะอย่างนี้แหละคือ Hot Fixing ทู ตอนนั้นนะมันพังอยู่เออตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วก็เลยเดี๋ยวซีซั่นสองเนี่ยถึงจะได้กลับมาใช้งานไอ้ตัวนี้ต่อนะครับแล้วก็น่าจะทำให้ตัว patch ต่างๆมันมาเร็วขึ้นมากกว่าซีซั่นหนึ่งนะอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่อย่างล่าสุดเนี่ยจริงๆเขาบอกแล้วว่าเราเพิ่งกลับมาใช้มันอีกรอบเนี่ยแล้วก็ใช้ได้เออคือใช้แก้บั๊กใน map ใหม่ Shambali Monastery นั่นเองไม่รู้เหมือนกันว่าบั๊กตรงไหนบ้างเออผมไม่รู้แต่ว่าเขาแก้แล้วส่วนเรื่องของ balance ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีมาเร็วๆนี้ภายในสัปดาห์นี้นะครับไม่รู้วันไหนเหมือนกันแต่น่าจะใกล้แล้วส่วน Token League ไม่ทราบครับคือ Token League เนี่ยผมต้องพูดเลยว่า ไอ ดี ของผมอะยังได้ไม่ครบเลยนะ skin Junker Queen Sojourn Kiriko skin เทาขาวของ Overwatch League นะครับผมยังไม่ได้เลยนะจนบัดเนี้ยผมยังไม่ได้ <laughs> แต่ว่ามีเพื่อนในทีมมีคนรู้จักได้แล้วเออคือผมยังไม่ได้แต่ว่าคนอื่นได้แล้วบางคนก็มีอันนี้ก็คงต้องรอต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เนาะเศร้านิดนึงแต่ว่าก็มันทำอะไรไม่ได้อะมันก็ได้แค่รออันนั้นก็เป็นเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับข่าวคราวในตอนนี้นะครับซีซั่นสองว่า patch น่าจะมาเมื่อไหร่ยังไงบ้างแล้วตัวไหนที่เขาคิดจะปรับเนาะเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับแล้วคุณมีความคิดยังไงกับเรื่องต่างๆที่เราคุยกันไปก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้หรือว่าเล่นเหมยแล้วสนุกยังไงบ้างไหมเออก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้เนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์หรือจะสมัครสมาชิก Donate Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย